สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ คลิปนี้นะครับเราไปดูสูตร2ตัวบนล่างกันนะครับ ก็จะมีทั้งหมด3ชุดนะครับในแต่ละงวดนะครับก็เป็นสูตรระยะสั้นนะครับ ก็ลองมารับชมแนวทางกันดูนะครับ ก็สูตรนี้จะเริ่มเข้ามาตั้งแต่งวดที่ออก91นะครับ เราจะใช้ผลรางวัลในงวดที่ออก471782มาตั้งนะครับ สองตัวล่างออก67นะครับ วิธีคิดนะครับสูตรที่1นะครับ เราจะใช้หลักร้อยนะครับหลักร้อยบนบวกด้วย2คงที่นะครับ ขออภัยนะครับต้องตั้งข้างบนนะครับเดี๋ยวเริ่มงวดใหม่ครับ ก็ได้7บวก2เป็น9นะครับ สูตรที่2นะครับ ใช้หลักร้อย1ครั้งนะครับหลักหน่วยบน1ครั้งนะครับ บวกด้วย2คงที่นะครับ ก็7บวก2เป็น9นะครับ9บวก2คงที่ได้1นะครับ บวกเพิ่ม1แต้มเป็น2นะครับบวก1แต้มเป็น3เราก็จับชุดนะครับ ก็จะเป็น91นะครับ92 93ผลรางวัลในงวดถัดมานะครับออก915 478นะครับ สองตัวล่างออก91เข้า งวดที่1นะครับ งวดต่อมานะครับหลักร้อยบนคือเลข4นะครับบวกด้วย2คงที่นะครับ ก็จะได้6สูตรที่2นะครับ4บวก8เป็น2นะครับ2บวก2คงที่ได้4นะครับ ก็ได้4 5 6นะครับ ก็จะเป็น6 4 6 5และ6 6นะครับ ซึ่งผลรางวัลในงวดถัดมานะครับออก320 812นะครับ สองตัวล่างออก46ก็เข้าไปงวดที่2นะครับ งวดต่อมานะครับหลักร้อยคือเลข8นะครับ8บวก2คงที่นะครับเท่ากับ0สูตรที่2นะครับ8บวก2เป็น0นะครับบวก2คงที่ได้2 3 4นะครับ ซึ่งผลรางวัลในงวดถัดมานะครับออก727 202นะครับ2ตัวล่างออก66งวดต่อมานะครับหลักร้อยคือเลข2นะครับบวกเลข2คงที่ก็เท่ากับ4สูตรที่2นะครับ2บวก2เป็น4บวก2คงที่ได้6นะครับ ผลรางวัลในงวดถัดมาออก931446นะครับ2ตัวล่างออก44งวดต่อมานะครับหลักร้อยบนคือเลข4นะครับ4บวก2ก็เป็น6นะครับ4บวก6เป็น0 0บวก2คงที่ได้2 3 4นะครับ ก็มาที่63นะครับ นี้บนนะครับนี้ล่าง อันนี้บน นี้ล่างนี้ล่างนะครับ มาดูงวดประจำวันที่16พฤศจิกายนนะครับหลักร้อยบนคือเลข9นะครับ9บวก2คงที่ก็ได้1นะครับ 9บวก1เป็น0นะครับ0บวก2คงที่ก็ได้2นะครับ ได้2 3 4นะครับ ก็ จับหลักชุดนะครับก็จะเป็น1 2นะครับ1 3และ1 4นะครับ ก็พิจารณากันดูนะครับ2ตัวบนล่างประจำงวดวันที่16พฤศจิกายนนะครับมี1 2 1 3 1 4นะครับ ก็จะเดินต่ออีกไหมนะครับเป็นสูตรระยะสั้นเท่านั้นนะครับ ถ้าชอบก็นำไปเลือกซื้อเลือกหากันไว้นะครับ หากไม่ชอบก็ปล่อยผ่านไปนะครับ เพราะทุกแนวทางนะครับมีเข้าและหลุดอยู่เสมอนะครับ เป็นการคำนวณย้อนหลังตามหลักคณิตศาสตร์เท่านั้นนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกให้เพื่อนได้นำไปวิเคราะห์และพิจารณากันนะครับในงวดประจำวันที่16พฤศจิกายนนะครับ ก็จบข้อมูลได้เพียงเท่านี้นะครับขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ